นี่หยังเลยเจ้าของ
ซอยจุ
ซอยจุบ่ เอาลืมเอาสวัสดีพี่น้องเพิ่นกันสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคน
สวัสดี
มื้อนี้กะ
จะมากินซอย
มาพ้อกับช่องบ่าวไทยสาวลาว Channel ของแนะนำตัวเพิ่น
ไทยสาวลาว Channel ก้อยสาวลาวมันจะมากินซอยจุ
ผมบาวี่เด้อครับเด้อสวัสดีครับทุกคน มื้อนี้กะพาพี่น้องมากินซอยจุพี่น้อง ซอยจุเด้งแดงเลยพี่น้อง
ซอยจุค่ะ
แล้วก็มีตับพี่น้องตับใหญ่ๆเลยพี่น้อง
มีตับ
ครับตับใหญ่เลย แล้วก็เนื้อแดงๆพี่น้องเนื้อแดงๆซอยจุแล้วก็ น้ำจิ้มขมๆพี่น้องน้ำจิ้มขมๆเลยพี่น้องเอ้ย
แจ่วเพีย
แล้วก็มีเออมะเขือ
แล้วก็มะเขือ มะระ
มะระพี่น้องมะระใหญ่นี่ มะระใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ผักขะ ชะอม
ชะอมแล้วก็ ผักกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ
แมน
แล้วก็มะเขือเนาะพี่น้องเนาะ
แต่นี้ลงมือ
เพื่อ อืมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ลงมือกิน
เอ้ยลืมบอกเพิ่น รายการอิหยังก่อน อีสานพาแดกพี่น้องมามามากินนำกัน
อีสานพาแดก
อีสานพาแดกเด้อรายการนี้ มากินซอยจุนำกันพี่น้อง
ผมบ่ไหวแล้วทุกคน
เบิ่ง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 แดงแดงเลยพี่น้อง มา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 กินนำกันพี่น้องเอาเด้อเอาเด้อกล้วยพี่น้อง เอาเป็นไงพี่น้องเอ้ย ขมพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องขออนุญาตเด้อ อืม
ลองเอาคนแบบนี้ไม่เข้าคน
ขมอำลำพี่น้องเลย
มาเด้อ
แล้วก็ มะระพี่น้อง มะระขี้นก
มาละ อันนี้
อืม อืมขมมากพี่น้องเลย พี่น้องตับ ตับหวานพี่น้อง
อืม
ตับหวานตับหวาน
แซ่บ
อื
อืม
ม หวานทั้งเนาะ
หวานจวดเลย อืมแซ่บ จับ
กระเทียมพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องทุกคนขออภัยน้ำเด้อ ลืมแม็กกินข้าว ข้าวเหนียว
ผู้ใดบ่ทัน กินข้าวกะส่วนมันเนี่ย
มาเด้อทุกคนผู้ใดยังบ่ทันกินข้าวมาเด้อมากินนำกันเด้อ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อหาผักขงผักเขามา มากินกับบาวี่กับสาวก้อยเนาะ อืม กรอบพี่น้องเลย สดๆเลย อืม ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเด้อ อืม
ตับหวานแซ่บ เนาะ
หวาน
อืม ชิ้นน้อยบ่มีบัดนี้ชิ้นน้อย
จัดใหญ่ๆให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ นี่เนาะพี่น้องตับหวานใหญ่ๆเลยนี่พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเอ้ย เอาคำใหญ่ๆโจ๊ะๆพี่น้องโจ๊ะๆ
อืม
อืม อืม อืมพี่น้อง อืม เฮ็ดโชว์แม่นะ เบิ่งเฮ็ดโชว์แม่นะ อืมพี่น้อง ใหญ่ๆโจ๊ะๆเลยอืมผัก
หวานแซ่บหวานแน่
หวานหวานพี่น้อง อืม คำใหญ่ๆเลยครั้งแรกเด้กินคำใหญ่จังซี่ กินนี่พี่น้องเบิ่ง อืม
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามในเด้อ
กดติดตามช่องเด้อพี่น้อง บ่าวไทยสาวลาว Channel เด้อพี่น้อง ฝากกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
ฮอดหมื่นคนเด้อเดี๋ยวสาวก้อยสิเต้นให้เบิ่ง
เอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นสิเต้นให้เบิ่งเพิ่นว่า
บ่เคยโชว์ลีลาเด้อ เดี๋ยวสิเต้นให้เบิ่ง
พี่น้อง เอาแซ่บๆนำกันพี่น้องแซ่บๆนำกัน พี่น้องโอ้ย ปวด อืม
ตับหวานก็หวานอีหลีเนาะตับหวานก็ได้
พริกพี่น้องพริกแห้ง พริกแห้ง อืม
อันนี้เป็น เนื้อจุ่ม
เนื้อจุ่มเพิ่นบ่ค่อยกินเนื้อดิบปานใดพี่น้อง เพิ่นก็เลยลวก ผู้ขา ซัดเลยนะนี่ กินให้พี่น้องเบิ่งอ้าวถ้วย อ่ะพี่น้องแซ่บๆคำใหญ่ๆโจ๊ะๆ
เอา
อ
ด้วยกะปิไปืนำ
ม อืม
หอมกะปิเจ้าเจ้าเนาะ
เข้ากันเลยพี่น้องเอ้ย มะระนี่ก็ขมแจ่วนี่ก็ขม
แซ่บ
นี่พี่น้องมีผักแพรวพร้อมเด้ลืมเห็นแต่มันหลาย
แซ่บอีหลี
ผักหลายครับมื้อนี้ อืม ใหม่ๆเลย ใหม่ๆสดๆจากตลาด พี่น้อง เอา อืม
ตัวน้อย
แซ่บจนลืม ทางกลับบ้านหมดแล้ว
ลืมทางกลับบ้านสปปลาวเลย
<laughs> เอาพี่น้อง มะละพี่น้องมะละใหญ่เคยเห็นบ่ หน่วยทอหัวคนพี่น้องเบิ่ง เอาลองทดสอบนะพี่น้องว่า สีขมหรือสีหวาน ทดสอบ บ่เคยกินด้วยกันใหญ่ปะนี่
โอ้
เอาจัดไป อืมอืมพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ขมปานใดธรรมดา ขมแบบ มีความหวานอยู่นำนะ
อืม หวานมัน
อืมอืม
เข้ากัน
พี่น้องใหญ่ๆคำใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ย ใหญ่ๆโจะๆพี่น้องเอ้ย ใหญ่ๆโจะๆพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง โอ้ย อ่ะโจะๆพี่น้องนำกัน อืม
สวดจ้าแต่มัน เล็มหูมัน
อืม เป็นไง เผ็ดบ่
อยากกินจัดแต่ว่าตอนใหญ่โหด
<laughs> จัดเลยจัดพี่น้องมึงเลย อืม อืม
แซ่บหลายหัวจนชนกัน
<laughs> มะละกรอบๆนะ
อืม
แดงๆขมๆ กินพี่น้องเบิ่งๆนะ
พูด
พี่น้อง คำใหญ่เลยพี่น้อง เบิ่ง สดๆเด้พี่น้อง
กินสลองหวยออกเด้อมื้อนี้
ให้ถูกหวยเด้อพี่น้องเอ้ย
ลูกสาวบอกว่า ลูกสาวบอกว่าศูนย์ห้าห้าศูนย์เด้อ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะเพิ่นว่า <laughs> ซื้อยังเทื่อบ่ล่ะ เอาพี่น้อง
คือ
โจโจะโจโจะ เอา
ลูกลูกสาวบอกว่าปลาน้อยแม่แกงปลา
อืม
พอแล้วจิกินกัน
อืมครับพี่น้องเอ้ยกระเทียมกระเทียมพี่น้องแก้ข้าวอืม
กระเทียมแก้โควิด
อืมมะเขือเปราะพี่น้องจัดไปจัดไปกินให้ครบกรอบอย่าลืมฝากกด Subscribe เด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเพื่อ
กดติดตาม
ที่ บ่ให้เป็นการได้เบิ่งคลิป
แม่
ช่องของบ่าวไทยสาวลาวนะพี่น้องนะ
กดคลิปต่อๆไป
กด ต่อไปผู้ขาก็สิเอ่อเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆพี่น้องถ้ามีเวลาเนาะกินซอยจุแน่ตำบักหุ่งแน่ตำมั่วแน่เนี่ยพี่น้องกับอีกรายการหนึ่งเนาะพี่น้องอีสานพาเลาะพี่น้องก็สิ
เดี๋ยวก็สิ
ไปไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆเก็บภาพมาให้เอ่อพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเก็บภาพงามๆมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องก็ฝากกดติดตามฝากเบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ
อีกประมาณสองอาทิตย์ก็สิเฮ็ดอันคลิปอันไข่แหย่ไข่มดแดงให้เบิ่ง
เออเดี๋ยวผู้ค้าก็สินำเสนอมีสองรายการเนี่ยพี่น้องอีสานพาแดกกับอีสานพาเลาะพี่น้องฝาก
มื้อ
ฝากเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อใดก็ถ้ามื้อใดได้กลับฝั่งลาวก็สิถ่ายถ่ายภาพธรรมชาติให้เบิ่งอาหารเอ่อธรรมชาติบ้านเรา
อืม ฟังลาวเนาะพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นเพิ่นว่าถ้าได้กลับฝั่งลาวเดี๋ยวเพิ่นสิถ่ายพวกบรรยากาศเนาะ
ธรรมชาติ
อยู่ประเทศเพิ่นมาลงเนาะพี่น้องเนาะเอ่อว่าประเทศเพิ่นสิคือประเทศไทยบ่เนาะพี่น้องเนาะ
คือบ้านเราบ่การอยู่การกินการทำมาหากิน
อืมแม่น แม่น ธรรมชาติสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะก็สิเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะคือเก่าพี่น้องคือเก่าเนาะ
ผักคือเก่า
อืมทั้งกินทั้งย่อยพี่น้องเอ้ยเนาะพริกบักพริกอืม
แซ่บหลายแซ่บหลายจนผิดอันจนอันนี้หยังเขาว่า
เป็นจามวะ
เสร็จหูเช็ดขี้หูที่ตา
โอ้
แซ่บหลาย
อ่ะพี่น้องอืมผู้ใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อลวกก็ได้ลวกก็แซ่บคือกันลวกเรามาจิ้มน้ำจิ้มขมๆนี่ก็แซ่บคือกัน
อันนี้เป็นจิ้มจุ่มหน่อยผู้ค้าก็มีหม้อไว้ข้างหลังเนาะจุ่มซีนกินเอา
กินบ่คันเบิดเลยมะระใหญ่อืม
เอ้ย
เอาแบบทั้งเทิงใจเลย มะละ โอ้ยพี่น้องเบิ่งมันซอยไหม มันเป็นธรรมดาดิพี่น้องเบิ่งมันซอยไหม
เป็นตายากนะ
อืม ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
สูตรมันก็ง่ายๆนี่แหละ
นี่แหละ เฮ็ดแจ่วขมๆใส่ข้าวคั่วหัวหอมลงไปพี่น้อง
สิบบาท
ซอยซอยบางๆใส่เพียลงไปแน่ ใส่ดีลงไปยังไง
ใส่เพียสดหรือใส่บี
อืม
น้ำปลามันก็ใส่
แซ่บด้วยพี่น้อง ถ้าเขาไปซื้อกินบ่ได้เลยเนี่ย กินบ่ได้เลยแพง ลาบกะ หก
หกสิบบาทแล้วเจ็ดสิบแล้ว
หกสิบหรือแปดสิบอืมแพงนี่ซุมื้อเนี่ย กินบ่ได้ข้างนอกแพง นอกจากเขาสิ ซื้อมากินเองซื้อมาเฮ็ดเองนะ
อืม
ซื้อมาเฮ็ดเอง
อีกบ่โดนกลับไปอยู่ยโสก็อย่าลืมมาเที่ยวหาเด้อ ที่เปิดร้านก้อยลาบ ลาบก้อย
เพิ่นว่าเพิ่นสิ
ปิ้งย่าง
เพิ่นสิเปิดร้าน ลาบร้านร้านก้อยเพิ่นว่า กลับไปอยู่ยโสนี่แหละเพิ่นว่า สิไปเปิดร้านร้านก้อยร้านลาบ แวะฝากมาอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อ
อีกอีกสองปีข้างหน้า
อืม เรื่องอนาคตพี่น้องเอ้ย อืมเผ็ดครับเพิ่น อืม อืม
กินไปกินมาก็แซ่บอะ
เผ็ด อืม
กิน ตัวนี้แล้วมันใหญ่
อืม
มันใหญ่เกิน ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เห็นผัวกินกับอดบ่ได้มันหวานมันแซ่บ
เฮ้ย เผ็ด
สิแน่
เผ็ด
ใครว่าเผ็ดใครว่า เผ็ดมันแซ่บ กัดเผ็ดไปนำมันจะเผ็ดอะไร
เผ็ดบักพริกพี่น้องเอ้ย อืม อ๋อ
อ่ะ
กินแล้วเหรอ อืมกินเลยจ้ะ อืม เนี่ยนี่ตอนยังไงพี่น้อง
กำลังมาสตาร์ท พอแล้วบัดนี้
อืม
แซ่บ
กินเลอะไว้นั่น
กินน้อยแซ่บน้อยกินหลายแซ่บหลาย บ่กล้ากินชิ้นดิบกินแต่ตับพอแล้ว <laughs> เบิดแล้ว
อืม บางคนเพิ่นก็ถามเด้ บ่ย้านเป็นปอบบ่
แม่
บาวี่โอ้บ่ย้านนะครับเห็นแต่เจ้ากินแล้วอยากเนี่ยลองเบิ่ง แซ่บเด้อล่ะ อิหยังล่ะ
หน่อไม้หน่อไม้สด
หน่อไม้สดเด้อเพิ่นว่าพี่น้องเบิ่งหน่อไม้ก็มีเด้อน่ะ เผ็ด
หน่อไม้เพิ่นบ่กินกับเพีย
อืมชอบเด้อ
อืมหน่อไม้กินกับกะปิ
แซ่บคือเก่าล่ะ คือเก่าพี่น้องคือเก่า อืม อืมเกือบล้ม
อืม <laughs>
อ่ะพี่น้อง ใหญ่ๆโจ๊ะๆ ขออนุญาตเด้อพี่น้องขออนุญาตเด้อกินหน่อย อืม
แซ่บหลาย แซ่บจนลืมทางกลับแล้วไปไปทางหน้ามาทางหลังเลย
เอา เอาล่ะเอากินให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งซื่อ กะสิ
ยก
ลาพี่น้องเลยพี่น้อง ลาพี่น้องเนาะ คำพูดคำจาใดที่บ่สุภาพเนาะพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
เด้อ
ฝากช่องบ่าวไทยสาวลาวเด้อพี่น้องเอ้ย
ฝากติดตามเด้อ
ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งอ่ะ
เอ่อคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ
หลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนมื้อนี้ถูกหวยได้ทุกคน
ครับก็ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดี